ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ เดินทางมาถึงคู่เอกของรายการแล้วครับ เอกชนะชัย แก้วสัมฤทธิ์พบกับยอดพยัคฆ์ก้าวไกลยิม เป็นการแข่งขันมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่ ยี่สิบสี่ รอบตัดเชือกแล้วครับ ใหญ่เหลือเกินครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ปอนด์ เอกชนะชัยนี่ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรเลยครับ โอ้โห สูงใหญ่ทีเดียวครับ
เป็นนักบาสได้สบายๆครับสำหรับทางด้านเอกชนะชัย
ต่อยนี่ไม่มีเสียเปรียบใครอยู่แล้ว
ครับ
เราสองคนนี่ตัวเท่าไหร่
ตัวเท่าไหร่แล้วครับ
ตัวเท่าไหร่ครับ
<laughs> สามไฟหลังล่าสุดของเอกชนะชัยเนี่ยที่ชกในมวยรอบครั้งนี้นะครับก็มีชนะคะแนนชาญชัยสิทธิอิติสุกโตครับ แล้วก็มาชนะคะแนนปีใหม่จิตมนนท์ส่วนไฟล่าสุดนี่ไปพลิกล็อกเลยครับแพ้คะแนนให้กับเจนรบพุ่มพันม่วงนะครับ สามไฟหลังก็ชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่แหละครับ ส่วนทางด้านยอดพยัคฆ์ก้าวไกลยิมครับสามไฟหลังก็มีชนะคะแนนชนะจนทีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ แล้วก็ไฟละ อีกไฟหนึ่งก็แพ้คะแนนให้กับทะเลทองสอธนาเพชรครับส่วนไฟล่าสุดครับชนะน็อกเจนรบพุ่มพันม่วงนะครับในยกที่สาม สถิติก่อนจะเข้ามาชกในรอบตัดเชือกนี่ถือว่าเหมือนกันเลยชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ
เอาละครับ กำลังจะเริ่มแล้วครับ ไปสาวประวัติกันก่อนเลยครับคู่นี้เอกชนะชัย แก้วสัมฤทธิ์นะครับ มาจากบรรพตพิสัยนครสวรรค์ ปีนี้อายุ ยี่สิบสาม ครับชกมา หกสิบสาม ครั้งชนะ สี่สิบเก้า แพ้ สิบสี่ ครับ คุณอนันต์จันทิพย์นะครับเป็นหัวหน้าคณะ เป็นมวยไฟเตอร์ครับเข่าบูดุดันส่วนยอดพยัคฆ์ก้าวไกลยิมมาจากเชียงยืนมหาสารคาม อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับชกมา แปดสิบ ครั้งชนะ หกสิบสาม แพ้ สิบห้า เสมอ หนึ่ง มีคุณอาทิตย์ดำขำครับเป็นหัวหน้าคณะ เป็นมวยไฟเตอร์ข่าวบูดุดันเช่นเดียวกันครับ
มีถีบนำครับทางด้านยอดพยัคฆ์ นี่เขาบอกว่าปล้ำกับระดับก้าวไกลแก่นนรสิงห์เลยครับ อดีตแชมป์ เค วัน นะครับ แล้วก็เป็นหัวหน้าคณะด้วยครับสำหรับก้าวไกล มาดูครับว่าจะเข้าถึงตัวได้ไม่ได้ครับยอดพยัคฆ์เพราะว่าเสียเปรียบรูปร่างเนี่ยโอ้โห
แต่ว่าเอกชนะชัยเนี่ยนอกจากมีเข่าแล้วยังมีหมัดด้วยนะครับ
ครับ
ค่ายแก้วสัมฤทธิ์นี่เขาเสริมหมัดอยู่แล้วขึ้นชื่อเรื่องหมัด
ดูแลโดยคุณศรีเมืองสิงห์สวนเงินครับหัวหน้าคณะแก้วสำริด
กรรมการอัศรวุฒิพิลาวันครับเป็นผู้ห้ามบนเวที สามท่านให้คะแนนอวยพรเขียวกุ้งธันวุฒิดังรองอนุสรณ์และธวัชชัยทองฤทธิ์
และที่ผ่านมาค่ายมวยแก้วสำริดนี่ถูกโฉลกกับมวยรอบอีซูซุมากครับ มีแชมป์มาแล้วหลายคนไม่ว่าจะเป็นสิงห์มณีแก้วสำริด หรืออย่างอนุวัฒน์แก้วสำริดยอดมวยสองพศก็เคยเป็นแชมป์มวยรอบนี้มาแล้วเหมือนกัน
ครับ สำหรับผลการให้คะแนนนะครับคู่ที่ผ่านมา ก็เป็นทางด้านยอดขุนทัพปอเพชรไข่แก้วเอาชนะไปด้วยคะแนน สี่สิบเก้า สี่สิบแปด คะแนนสองเสียงแล้วก็ สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบเจ็ด คะแนนหนึ่งเสียงนะครับ
ครับ
มีแข้งซ้ายแรงๆครับยอดพยัคฆ์ชื่อเดิมว่าชาญทัวร์ก้าวไกลยิม โอ้ดูเปรียบเทียบรูปร่างครับคุณนอตครับ
เห็นได้ชัดเลยนะว่า ตัวนี้เล็กกว่า ได้เปรียบในเรื่องส่วนหนาครับ โอ้โหดูครับใหญ่จริงๆครับทางด้านเอกชนะชัย
สำหรับแชมป์มวยรอบอีซูซุนี่มีสิทธิ์ที่เขาจะขึ้นไปชกไทยไฟท์ด้วย ถ้าไปปะทะกับชาวต่างชาตินี่ต้องใหญ่ๆไว้ก่อน
ครับ
แยกครับแยกครับ
เอาละครับจดจดจ้องจ้องกันอยู่นัดนี้นี่มีความสำคัญมากครับผู้ชนะนี่จะเข้าไปรอชิงเลยนะครับเป็นตัวยืนก่อนเลย ต้องนิ่งหน่อยครับวันนี้โอ้ยดักด้วยเข่าซ้าย ใช้คางดันกันอยู่
นี่ครับ แม่แต่ว่าแม่แฟนมวยเฮครับ มาดูผลงานครับ
จังหวะถีบนำครับแล้วนี่ครับโอ้โหดักด้วยเข่าซ้ายของทางด้านเอกชนะชัยครับ รูปร่างสูงยาวครับ แทงเข่าแต่ละทีนี่เห็นชัดเจนครับ นี่ครับ พี่เลี้ยงของทางด้านยอดพยัคฆ์นี่ก็คือก้าวไกลแก่นนรสิงห์แหละครับอดีตแชมป์ เค วัน
แล้วก็คุณนันแสงมรกตนะครับ ที่เป็นพี่เลี้ยงเลยครับ เอาละต้องขึ้นมา สู้กันต่อยกสองเมื่อสักครู่นี่ก่อนหมดยกมีเสียง เฮจากแฟนมวย
ครับ
จังหวะที่เอาคางกดกันนะ
ขางสีกัน
ต้องถือว่า นักมวยสมัยนี้ใช้กันบ่อย
ครับ
แต่นักมวยเก่าๆหลายๆท่านบอกว่าการใช้แบบนี้เป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้
อืมครับ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกันแหละครับ
ครับ
ใครก็อยากจะเข้าไปชิงครับเอาทุกอย่าง นี่ครับแข้งซ้าย
เอกชนะชัย โอ้โหใหญ่เหลือเกิน โอ้ยโดนแข้งซ้ายเข้าไปเต็มๆครับ ยอดพยัคฆ์พยายามที่จะเข้ามาโดนล็อกแล้ว
วงในครับตอนนี้ ยังออกอาวุธกันไม่ถนัดครับกรรมการก็ต้องแยกออกมา
เอกชนะชัยอย่างนิ่งครับว่ามีแข้งซ้ายสกัดเสียบด้วยซ้าย ล็อกไว้ก้าวไกล แม่ ยอดพยัคฆ์ก้าวไกลยิม
เอาละครับของคอ
อืมก้าวไกลแก่นนรสิงห์นี่ลุ้นตัวโก่งเลยข้างล่างเลยคุณน็อต
ครับ ถ้าขึ้นมาชกแทนได้นี่อยากจะมาชกแทนแล้วล่ะครับ
โอ้ใหญ่ไปหรือเปล่า
ครับ
อืมแข้งซ้ายลูกนี้สวยครับ
นี่ครับ
เข้าประกบในอีกรอบหนึ่งเอกชนะชัยจะดิ้นหลุดไม่หลุด
โดนรัดเอวแล้วก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับมวยสูงยาวแบบเอกชนะชัย
อืมตีเข่าซ้าย ต้องดูว่าจะบดได้หรือเปล่า เมื่อไฟที่แล้วเจอกับเจนรบนะครับ ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีเลย
ครับ
สำหรับยอดพยัคฆ์นะเตะน็อกเลยครับแล้วก็มือดีด้วยจับฉลากผ่านเข้ารอบมาได้มากอดวงครับ
ส่วนเอกชนะชัยนี่ก็มีแพ้เจนรบอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
วันนั้นนี่เจอลัดเอวแล้วแก้ไม่หลุดครับ
เจนรบนี่ ต้องบอกว่าเล็กกว่ายอดพยัคฆ์เยอะเลยนะครับ
ครับ
เพราะนั้นเอกชนะชัยที่แพ้มา ต้องดูว่าทางด้านยอดพยัคฆ์จะมีลูกรัดเอวหรือเปล่า
เอาละครับจดจดจ้องจ้องกันอยู่จังหวะนี้เสียบซ้าย พยายามจะคล้องคอครับโดนตีไปก่อน เอาละครับคล้องได้แล้วครับล็อกได้แล้วเด้งตีขวาครับโอ้โหเสียงดังฟังชัดครับ
เอาล็อกล็อกล็อกมาวงใน อืม เอกชนะชัยนี่ครับ กดกันอีกแล้วครับ สังเกตดูครับเอาคางกดกันตลอดครับคู่นี้ โอ้ยโดนหมัดซ้ายบวก อืมต้องระวังเลย เอกชนะชัยโดนเข้าให้ครับ อืมเด้งเข่าขวาเอากดอีกแล้วครับ
ครับนี่ถือว่าเป็นแท็กติกของนักมวยทั้งคู่ครับนี่ครับเด้งตีซ้ายครับเอกชนะชัย
ตีมาก็ตีคืนไปเอาแยกหมดยกที่สอง เดี๋ยวมาวัดกันต่อครับ มาดูครับผลงานครับเสียบแต่ละดอกของเอกชนะชัย ใหญ่เหลือเกิน ไม่รู้ว่าจะใหญ่ไปถึงไหนเอาส่วนสูงมาแบ่งพวกเราบ้างก็ได้ครับดูครับศอกซ้าย ยอดพยัคฆ์นี่พยายามจะเข้าไปนะคุณน็อตนะ
แต่อะไรก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับเหลืออีกสามยกเต็มๆนี่ครับเป็นบรรดาแฟนมวยครับที่เข้ามาชมกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยในวันนี้ครับ
ครับ เอาละครับ ยกที่สามครับ แฟนมวยครับมาชมกันต่อมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่ยี่สิบสี่ มุมแดงเอกชนะชัย แก้วสัมฤทธิ์พบกับยอดพยัคฆ์ก้าวไกลยิมมุมน้ำเงินหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าปอนด์โอ้โห โดนเข่าซ้ายศอกอีก มาเป็นชุดครับ เน้นเน้นเนื้อเนื้อเลยครับสำหรับเอกชนะชัยยอดพยัคฆ์พยายามอยู่
ว เอา
เข้าไปปล้ำโอ้โห ซุกไปที่ซอกคอครับตอนนี้
ครับ
กาวหมดแรงเลยทีเดียว
ตอนนี้ ต้องเข้าถึงตัวตลอดนะครับทางด้านยอดพยัคฆ์ เพราะว่าอยู่วงนอกแล้วโอ้โหทางด้านเอกชนะชัยนี่แกเลือกเสียบเลยครับ ต้องเข้าติดแบบนี้แหละครับ แต่จังหวะนี้ออกอาวุธกันไม่ถนัดนะครับ
ต้องแยกออกมาเอกชนะชัยชกด้วยความมั่นใจครับ แข้งแข้งซ้ายนำยาวๆ โอ้ยมีหมัดครับบวกแล้ว ยอดพยัคฆ์พยายามจะเข้าไปปล้ำ ตีเข่าซ้ายอักพิษโอ้ล้มลงไปครับ
นี่ครับแข้งซ้ายเบิ้ลเลยครับจับได้เสียบ เอาละครับ ล็อกแล้วล็อกแล้วตีได้ไม่ได้ครับโดนตีขวาเด้งตีขวามาครับ
ดูครับใหญ่แบบนี้ทำแล้วชัดทำแล้วเห็น แยกออกมาใหม่
คู่นี้นี่ใครจะยุบก่อนกันเอาละครับของอีกแล้วของคออีกแล้ว แต่ยังตีก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับเพราะว่า ใกล้กันเกินไป
แยกครับแยกครับทีมงาน ก้าวไกลยิมต้องแก้เกมซะแล้ว โอ้แบบนี้ โอ้ยโดนซ้ายเข้าไปอีกดอกหนึ่ง ว่ายังไง ดูครับ
พยายามจะของเหมือนกันนะครับพยายามจะล็อกคอครับทางด้านยอดพยัคฆ์
เอา
แต่ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับถีบนามีต่อยขวายังไม่โดนนี่ครับเอ้าโดนเหมือนกัน
เอาเป๋เลยครับ โดนหมัดบวก เข้าวงในอีกรอบ ดูครับเอกชนะชัยแค่ตั้งขาตั้งเข่าไว้ครับ
ครับ
ยกทีนี่ถึงหน้าอกเลย แยกออกมาใหม่ทีมงานให้เดินแล้วครับยอดพยัคฆ์โดนแข้งซ้ายไปอีกที
โดนกระแทกยับซ้ายดักด้วยเข่า เอาละครับเดิน ล็อกโอ้แต่โดนทางด้านเอกชนะชัยนี่ตีมาก่อนตลอดครับดูครับ ใกล้ๆก็ตีได้ครับ ถึงจะเป็นมวยสูงยาวก็จริงอุ้ยโดนหมัดขวาครับ เอาละครับจับเด้งขวาครับโดนคืนซ้าย นี่ครับแกตีเสียงดังฟังชัดครับทางด้านเอกชนะชัย
จัดให้แต่ละดอกนี่ คิดหนักเลยเป็นงานยากซะแล้วครับ หมดยกที่สามครับต้องแก้เกมเลยครับทีมงานของก้าวไกลเคนนรสิงห์ครับ ดูครับโดนศอกซ้ายจังหวะนี้ครับเห็นชัดเลยครับจากภาพสโลว์ของเราครับ
โดนหมัดขวาไปเหมือนกันนะครับทางด้านเอกชนะชัย
จังหวะแรกครับ ยกที่สี่ครับขึ้นมายอดพยัคฆ์ต้องเดินครับสถานการณ์ตอนนี้บีบบังคับแล้ว
คิดช้าทำช้าไม่ได้ครับถ้าคิดช้าทำช้านี่เหมือนจะรอแพ้เลยครับ เอาละครับเข้ามาพยายามจะหักไม่ล้มครับ
ทีมงานของ ทางด้านยอดพยัคฆ์เนี่ยสั่งให้เดินต่อยหมัดแล้วครับ
จะทำได้แบบที่ทีมงานสั่งหรือเปล่าครับต้องมาดูนี่ครับแข้งซ้ายอุ้ยแต่โดนขวาโอ้โหโยนเข่าเข้ามาครับ
เน้นๆเลยครับ ตีเข้าไปแต่ละดอก เจ็บๆทั้งนั้นครับ
เข้าวงในก็ยากเลยครับที่จะไปแลกเข่ากับเอกชนะชัยครับ อ้าวฮุกซ้าย แต่ดูครับวงใน ตีก็ตีไม่ถนัดครับมวยตัวเล็กกว่า
เดินหน้าเข้าหาเลยโอ้ยโดนศอกทัดมาลา เต็มๆเลยครับดอกเมื่อสักครู่ โอ้โหดักด้วยศอกครับ แพรวพราวเหลือเกินเอกชนะชัยวันนี้
เอาละครับล็อกอีกรอบหนึ่ง ล็อกแล้วเอกชนะชัย ยอดพยัคฆ์พยายามจะตีมาครับแต่ไม่ชัดเจนครับเพราะว่านี่แหละครับมันใกล้กันเกินไป ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับตอนนี้ ต่อยขวา พยายามจะ บิดบิดแล้วก็โอ้โหดูครับ ออกอาวุธไม่ได้ครับ
ทำอะไรลำบากแล้วครับ คิดหนักเลยครับ โอ้โหยอดพยัคฆ์เข้าไม่ถึงซะแล้ว เอกชนะชัยถอยมาคุมเกมตั้งรับ อ้าวโอ้สุดไปเฉยๆครับ โอ้โห เดินไล่จนหมดแรงครับ ยอดพยัคฆ์สุดไปดื้อๆเลย
นี่ครับเดินยับโอ้โหโดนแข้งซ้าย ทีบิก นี่ครับต่อยลำตัวเอ้าต่อย ยังไม่โดนเท่าไหร่ครับ วงใน แต่วงในเนี่ยเข้าไปแล้วทำอะไรไม่ได้เลยครับทางด้านยอดพยัคฆ์
ครับ คือต้องใช้พละกำลังเยอะครับยอดพยัคฆ์ในการที่จะสู้กับมวยตัวใหญ่ขนาดนี้เอ้าแม่จังหวะพลาดเกือบไป แม่ณจุดจุดนี้เนี่ยถ้าเอกชนะชัยหล่นลงไปนี่มีหลายคนเฮแน่นอนครับ
ตอนนี้นี่ได้เปรียบครบวงจรแล้วครับทางด้านเอกชนะชัย แก้วสัมฤทธิ์หรือมกรุงเทพธนบุรีครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยคุมไว้ได้หมดแล้วครับตอนนี้
เป็นประเภทมวยที่พูดน้อยต่อยหนักเตะแรงครับ สำหรับเอกชนะชัย หมดยกที่สี่ครับ
ดูครับโอ้โหจังหวะภาพช้าๆครับโยนเข่าลอยนี่ครับพัดมาลานงัดศอกขึ้นมาเต็มหน้าของทางด้านยอดพยัคฆ์เลยครับ ยกที่ผ่านมานี่ทางด้านยอดพยัคฆ์ก้าวไกลยิมทำอะไรไม่ได้เลยครับ
ต้องมาชมกันครับยกสุดท้ายจะเป็นอย่างไรครับ
สามนาทีสุดท้ายครับใครจะเข้าไปยืนรอครับชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่ยี่สิบสี่ครับ
แต่ณสถานการณ์ตอนนี้ครับโอ้โหดูแล้วเอกชนะชัยนี่ไปรอครึ่งคอแล้วครับ
ก้าวไปแล้วขาหนึ่งนะครับตอนนี้เข้าไปยืนรอชิง
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเอารวมหมัดแล้วครับ
แต่ตอนนี้
ต้องทำครับยอดพยัคฆ์โอ้ยโดนหมัดแล้ว เสียงเชียร์มีครับ นี่ถ้าเกิดหล่นลงไปนี่มีสิทธิ์เลยครับ โอ้โหหัวใจกันนี่ ยอดเยี่ยมจริงๆครับยอดพยัคฆ์ก้าวไกลยิม
ยังไม่ยอมแพ้นะครับมีหมัดนะครับยอดพยัคฆ์ เอาละครับเดินเดินขวา โดนดักด้วยเข่า ถ้าเข้าวงในนี่ลำบากเลยครับต้อง ผลักออกมาแล้วก็ต่อยนะครับยังมีโอกาสลุ้นอยู่
อ้าวว่ายังไง ว่าจะเข้าไปวงในนี่ลำบากครับ
ครับ นี่ครับถ้าวงในก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
ถ้า ถ้าเดินต่อยอยู่ยังได้ลุ้นนะครับ โอ้โหเข้าไปประกบในนี่เสร็จเลยครับ ยังไล่มาต่อเนื่องอดลัดตานี่แทบปิดครับ โอ้โหจั่วลมแล้วตอนนี้ เอกชนะชัยไม่อยากปะทะด้วยครับล็อกเอาไว้กอดเอาไว้ กว่าจะเข้าไปทำได้นี่ต้องบอบช้ำเหลือเกินครับยอดพยัคฆ์เอ้า
เอาละครับ
ดูวันนี้ ขาแข้งอ่อนไปหมดครับ ใช้พละกำลังเยอะครับ
มีเท่าไหร่ต้องใส่เต็มที่อยู่แล้วครับไฟนี้เพราะว่าเป็นนัดตัดเชือกนะผู้ชนะเข้าไปชิงครับ เอาละครับโค้งสุดท้ายยกสุดท้ายอุ้ยต่อยขวาครับ เอกชนะชัยนี่ก็ พยายามจะประคองตัวครับ ครบยกก็ไม่น่ามีปัญหานะคู่นี้
เสียงปีกองเชิดแล้วครับ มั่นใจแล้วครับ ถ้าไม่ฟ้าถล่มดินทลายจริงๆก็ไม่น่าจะมีปัญหา น่าจะเป็นทางด้านเอกชนะชัย แก้วสัมฤทธิ์ครับเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศ หมดยกสุดท้ายครับ นี่ครับ มาดูผลการให้คะแนนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ กรรมการอัศตาวุฒิพิลาวันรวบรวมคะแนนชูมือให้กับมุมแดงครับเอกชนะชัย แก้วสัมฤทธิ์เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนยอดพยัคฆ์ก้าวไกลยิมไปครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราต้องไปพักกันก่อน